แล้วก็วาดแบบนี้ ให้มันปุดๆขึ้นมาแบบบวมๆ
ไม่ต้องใช้ปากกาเลยเหรอคะ
ใช้ปากกาได้ค่ะ แต่อันนี้ไม่มีปากกา ปากกามันเหนียว ตรง มันไม่มีแบบใส แบบใสก็เลื่อนไม่ค่อยออก ค่ะ เลยใช้มือแทน
รูปอะไรคะ
รูปกระต่ายค่ะ เพื่อนที่โรงเรียนแบบ อุ๊ยวาดไม่เป็น เพื่อนที่โรงเรียนวาดเป็นหูแมวนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็วาดแบบนี้ บางคนวาดเป็นตัวสัตว์ประหลาด แบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็วาดเป็นแบบ ประมาณนี้ ชึบ วาดโค้งๆขึ้นมาแบบนี้ ทำให้เหมือนกันทั้งสองด้าน อันนี้ไม่ใช้กระจกสะท้อน แบบกระจกสะท้อนคือแบบทำให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็วาดตา วาดดูจมูกด้วย อุ้ยไม่สวย วาดประมาณนี้ วิ วาดฟัน มันใหญ่เกินอะ แล้วแต่นะคะ จะวาดฟันตรงแบบกลางแบบนี้ก็ได้ หรือจะไม่วาดตรงกลางก็ได้ แล้วแต่ทุกคนนะคะ อยากวาดฟันไหมก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่
ฮะ โอ้ครับว่าเลยว่า
นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาวาดส่วนตาเลยค่ะ ส่วนตาเราก็จะวาดเป็นพวกวงรีแบบนี้นะคะ ยิ่งเท่ากันยิ่งสวยเลยนะคะ ใครวาดตาเท่ากันนี่กราบเลย เพราะว่า วิธีวาดตาให้เท่ากันมันยากมาก เทพเจ้าเท่านั้น เชือบแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดไปแบบนี้ วาดไปแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยไป ทำ ตรงนี้นะคะ จะลบส่วนเกินออกนะคะ อันที่มัน ดูพองๆขึ้น ให้มันกลมขึ้นนะ วาดส่วนด้านล่างตานะคะ แบบนี้ แล้วก็วาดอีกข้างนะคะ ให้เหมือนกัน วาดรูปอันนี้ไม่มีใครสอนนะคะ ดู YouTube เอาค่ะ บางทีก็ค้น Google เวลาวาดไม่เป็นนะคะ แบบนี้ อันนี้คือฉบับของหนูนะคะ วาดมั่วๆเอาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็จะมาวาดตรงนี้ แล้วก็วาดตรงนี้ ดีไหม
แม่จะขายเป็นปลีกย่อยไหมแม่ถ้าราคาแบบ
วาด คิ้ว
ขีดหนึ่ง คือบางคนไม่มีกำลังทรัพย์แต่อยากได้แม่
นี่นะคะ
อืม
นะ
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
นะ
ปลา
นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็วาดส่วนคิ้วไปเลย ส่วนคิ้วจะอยู่ห่างนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ทำส่วนตัวนะคะ หรือจะไม่ทำก็ได้นะคะ ทำแต่หัวก็ได้ มันจะตัวแบบ ใหญ่ๆแบบนี้
ตัวอะไรคะ
ตัวกระต่ายค่ะ มันคือกระต่ายนะคะ ตัวใหญ่ๆ อันนี้คือส่วนตัวมันค่ะ ส่วนตัวนี้วาดไม่ค่อยเป็น ตรงลำตัวมัน นะคะ ก็ดูๆเอานะคะว่าจะวาดได้หรือเปล่า อันนี้คือสู้ชีวิตที่สุดแล้ว อันนี้ตรงขามันนะคะ ขามันจะเหยียดไปอีกด้านนิดนึง แล้วก็วาด มานิดนึง ตรงนี้นะคะเป็นหางนะคะ หางมันก็จะแบบ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นวงกลม ไม่เหมือนสัตว์อื่น แล้วมันก็จะมีขน วาดขนดีไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวจะวาดให้มันหยักๆ ให้มันดูสั้นๆ ปรับความเสถียรออก ความเสถียรนี่ทำให้เส้นของเรานะคะ มันดูตึงขึ้นนะคะ เวลาเรานั่งรถอยู่แล้วรถมันสั่นอะไรแบบนี้ มันก็เวลาวาดนะคะ พยายามวาดให้กลม แล้วมันก็จะไม่สั่น ถ้าเราใช้ตัวเสถียรนะคะ เสร็จแล้ว